โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับวันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิวแอดออน Godzilla and Kong นะครับก็แอดออนเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามชมนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับเมื่อเราลงแอดออนเสร็จใช่ไหมครับของเราก็จะเพิ่มมาตรงนี้เลยนะนะครับเลื่อนมาข้างล่างครับปึ๊บนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับเป็น เอ่อเป็นขวานครับประมาณนี้แล้วก็จะเป็น เอ่อนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะนี่เป็นชุดเกราะของเอ่อ Godzilla นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาดูตรงไข่นะครับนี่มันก็จะเพิ่มมาแบบเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะแบบชื่อมันก็อ่านยากมากๆนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดเนี่ยผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับหรือว่าผมไม่รู้ตัวไหนเนี่ยก็สามารถบอกหรือว่าคอมเมนต์ของอ่าเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าแอดออนนี้คือแบบจัดเต็มมากๆเลยครับคือแบบมีสัตว์ในตำนานเนี่ยมาเยอะมากเลยนะ โอเคแรกฮะก็จะเป็นเอ่อเหมือนจะว่าเป็น Mortar Egg นะครับ Egg <laughs> Mortar Egg ก็จะเป็นไข่ครับประมาณนี้เลยนะฮะ พอไข่เนี่ยในไข่เนี่ยมันก็จะมีตัวอ่อนนะครับคือมันจะค่อยๆฟักนะครับประมาณนี้เลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนครับ โอเคต่อไปฮะก็จะเป็น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ ก็รอสักนิดนึงครับคืออ่ามันอาจจะแบบช้านิดนึงครับเพราะว่าแบบ มันตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ฮะเห็นไหม มันก็จะมี delay ครับดู ตัวโคตรจะใหญ่นะครับ Godzilla นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอ่อแอนิเมชันในการขยับเนี่ยคือแบบสมจริงมากๆเลยนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด ครับต่อไปฮะก็จะเป็น Godzilla Skull นะครับก็คือเป็นอ่าโครงกระดูกนะครับประมาณนี้ ก็เป็นแบบฟอสซิลอะเออฟอสซิลแค่ส่วนหัวนะครับประมาณนี้ นี่ก็สามารถเอาไปตกแต่งกันได้นะครับ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นคองเวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ ซึ่งคองก็จะประมาณนี้ครับ นี่ตัวประมาณนี้ นี่ฮะ โอเคต่อไปฮะก็จะเป็นเอ่อ Apex อะไรอะ Soldier เหรอนี่ฮะ ก็จะเป็นทหารนะครับประมาณนี้ ก็จะถือปืนแบบเท่ๆประมาณนี้ฮะ ก็จะไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็น เซกเมทนะครับเซกเมทผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ นี่ฮะอุ้ยถ้าเปิดตัวโคตรเท่ อลังการจัด คือแผ่นดินแบบสะเทือนนะครับประมาณนี้เลยแล้วดูหน้าตาครับโอ้โหอุ้ย โคตรจะเฟี้ยวนะครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ แค่เปิดตัวก็อลังการแล้วอะ โอเคต่อไปฮะก็จะเป็น อ่าแมนทิสนะครับก็ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นครับสำหรับแมนทิส นี่หน้าตาประมาณนี้เลยเฮ้ยแต่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ มันเป็นแบบเหมือนแบบตั๊กแตนปะ อู้ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลย นี่ฮะเห็นไหมเวลาแอนิเมชันในการบินเนี่ยคือแบบทำมาดีมากๆเลยนะ แล้วก็ตอนนี้แบบฝนตกเลยฮะ โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็น Critter นะครับ Critter ก็จะเป็นเอ่อ เหมือนแมงมุมปะแต่ว่ามันเหมือนมีเกาะด้วยนะ เกาะหุ้มตัว ประมาณนี้เลยนะ นี่ฮะ นี่ โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็น มูโทควีนนะครับ ใช่ปะผมอ่านถูกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ นี่อุ้ยเปิดตัวอีกแล้ว คือแบบมีการเปิดตัวแบบเท่มากเลยดิ นี่ แผ่นดินแบบสะเทือนอะ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ตัวต่อไปฮะก็จะเป็น Monster Zero นะครับ ก็จะเป็น เป็นมังกรอ่ะ เออ คล้ายๆมังกรครับ แต่ว่าตัวสีทองนะ ซึ่งตอนนี้ผมวางไปแล้วครับ มันก็มาแล้วอุ้ยสามหัวครับ ก็จะเป็นมังกรสามหัวสีทองครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่แต่ละตัว โอ้โห สุดยอดเลยฮะ นี่ฮะโจมตีกันนะครับ โอ้ยผมว่า map ผมระเบิดแน่เลย ถ้ามันโจมตีกันเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแบบการปล่อยพลังอะไรเลยนะเฮ้ยแต่มันก็เท่เหมือนกันนะ Monster Zero ครับ ต่อไปฮะก็จะเป็น Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวลองดูครับเป็นยังไงนะ นี่โอ้โหตัวใหญ่มากเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ผมว่าผมต้องทำการฆ่าพวกนี้ก่อนวะแบบไม่งั้น map ผมระเบิดแน่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการฆ่าพวกมันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลย ต่อไปฮะเปิดเป็น Burning Godzilla ครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆครับสำหรับ Burning Godzilla เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นตัวยังไงฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมวางไว้ครับ มันก็ delay เหมือนเดิมนะครับ อืมจะมาตอนไหนเนี่ย เออ delay อยู่ <laughs> มันคง delay อยู่ครับ อ่าผมวางใหม่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวางใหม่แล้วกัน ปึ๊บ โอเค วางเรียบร้อยครับ นี่ดู Burning Godzilla โคตรจะสวยนะครับ คือแบบมีเอฟเฟกต์ไฟด้วย นี่โอ้โห โคตรจะเท่นะครับ ตัวนี้ แบบสุดยอดเลยครับ เนี่ยเห็นไหม Burning Godzilla ครับ แล้วก็ต่อไปฮะเป็น Titan อ่า Detector ครับ เป็นไททันหัวกะโหลกปะ แต่ว่าวางไปแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ วางอีกทีครับปึ๊บ มันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็น Geniter ครับ ตัวนี้เป็นยังไงลองดูครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับ เป็นเหมือนแบบ ปลาเออ เป็นปลาแบบโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วตอนนี้เหมือนจะโจมตีกันหรือเปล่านะ เหมือนจะโจมตีกันครับ นี่ นี่ฮะโหกัดขาเรียบร้อย อ่า Burning Godzilla ว่าไงครับ โอ้ปล่อยพลังเรียบร้อย ตุย ปล่อยทีเดียวตายเลย โอ้โห โคตรโหดเนี่ยฮะโอ้โห ถ้าตายก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปฮะเป็น Apex อ่าเนี่ยอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นไททันหัวกะโหลกหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นคอง สกอตนะครับ สกอต ก็จะเป็นอ่าหัวกะโหลกของคองนะครับ ประมาณนี้เลย เฮ้ย Burning โคตรโหดอะทีเดียวตายเลย แล้วก็ต่อไปฮะเป็นไททัน อ่าอะไรอะผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยเปิดตัวอีกแล้วถ้าเปิดตัวโอ้ย อลังการจัด นี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับโอ้ตัวใหญ่มากๆเลยอะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวต่อไปฮะเป็น เอ่อตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ ก็จะเป็นปีของสองพันสิบเก้านะครับ นี่โอ้ถ้าเปิดตัว โอ้เป็นแบบแมงมุมยักษ์อะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ นี่ฮะประมาณนี้เลย เนี่ยเอา ตายเลยเฮ้ย เกิดมาแบบตายเลยเจอก็อดซิลล่าทีเดียวครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปเลย โอเคครับก็มาดูตัวต่อไปฮะตัวต่อไปฮะก็จะเป็นคองวิสอ่าเหมือนว่าจะเป็น ถือขวานของก็อดซิลล่าปะ เออนี่ครับประมาณนี้เลย นี่โคตรจะเท่นะครับมีขวานถือด้วย ก็ตอนนี้จะเริ่มค่ำละ โอเคตัวต่อไปฮะก็จะเป็น ไททานัสนานานากิตะนะครับ นากิ นากิกะเออประมาณนี้ฮะ ก็ตัวก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นสีเขียวเลยผมไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับมีปีกด้วยนะ แล้วก็ตัวต่อไปฮะเป็นเอ่อตัวนี้คืออะไรเหมือนจะเป็น อาวุธนะครับ เฮ้ยเครื่องบินนี่หว่า ก็สามารถขี่ได้ด้วยเอ้ยมีเครื่องบินขี่ได้ด้วย โคตรเท่นะฮะก็ประมาณนี้เลย ขี่สำรวจอะไรประมาณนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปฮะเป็นมอท่าครับลาวานะครับ ปึ๊บ เออเหมือนจะเป็นตัวอ่อนนะ เนี่ยประมาณนี้เลย เหมือนจะเป็นตัวอ่อนครับของมอท่าต่อไปฮะเป็นมอท่าแบบตัวเต็มวัยนะครับก็จะประมาณนี้เลยฮะก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะดู นี่เวลาบินก็จะประมาณนี้ครับมีเอฟเฟกต์แบบสีฟ้าๆด้วยนะ โอเคตัวต่อไปฮะก็จะเป็น อ่ามอเกเล่เมม เมมเอ็มเบมเบ้นะครับ โอ้อ่านยากนิดนึงครับชื่อ ก็จะประมาณนี้ครับก็จะเป็นคล้ายๆสัตว์ไดโนเสาร์นะครับประมาณนี้เลย ยุคดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยฮะ เฮ้ยของนั่งเฉยเลย ของนั่งชิวต่อไปฮะก็จะเป็นมอท่าลองเลกนะครับ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นแมงมุมแบบ อ่าเป็นไม้ไผ่อะเออเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปฮะเป็นไททานัสอ่า ลาวิทันอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะเป็นมังกรนะดู ประมาณนี้เลยจะเรียกว่ามังกรดีไหมอ่ะเออ มันเหมือนแบบ เหมือนอยู่ในน้ำอ่ะเออเหมือนตัวที่แบบอยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็ต่อไปฮะเป็นของ เหมือนเดิมครับของที่ถือ ขวานหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ถือขวานนะ ก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะรีวิวเซตสุดท้ายประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวถ้ารีวิวหมดเนี่ยเดี๋ยวมันคลิปจะยาวเกินไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเซตสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะที่เหลือก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลดไปลองเล่นอันเองนะครับ ก็ตัวแรกครับก็จะเป็น Holy Tiger นะครับก็จะเป็นเสือนะครับเสือขาวตัวใหญ่มากเลยฮะ ประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวต่อไปฮะก็เป็นอันนี้คืออะไร Skull Devil ครับก็จะเป็นไททันหัวกะโหลกปะ ประมาณนี้เลยต่อไปฮะเป็นโมโทพามนะครับ นี่โอ้มีการเปิดตัวด้วยโอ้โหอลังการจัด ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปฮะเป็น dragon นะครับ dragon นี่ก็จะเป็นชื่อของมันหรือเปล่า แต่ว่าจริงมันเหมือนเป็นก็อดซิลล่ามากกว่านะ ประมาณนี้เลย คือผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะ ก็ถ้าใครแบบเคยดูหนังเลยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วก็ตัวต่อไปฮะก็จะเป็น อ่าซิเลนอ่าจาวอะไรสักอย่างนะครับไซเลนจาวหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ต่อไปฮะเป็นโมโทอ่าผู้ชายนะครับนี่ประมาณนี้เลย อุ้ยอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ก็จะเป็นตัวสีดำประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะเป็นมอท่าลองเล็กครับ เอ้ยนี่ตัวเดิมนี่หว่า โอเคต่อไปฮะเป็น อ่าบัฟโฮเมดนะครับ วางมาครับ จังหวะนี้ โอ้โห มีท่าเปิดตัว และอลังการจัดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายฮะ อ่า Super Charged อ่า Godzilla นะครับ มาดูฮะตัวนี้จะเป็นไงฮะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ก็จะ delay เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เหมือนจะ delay หรือเปล่า เดี๋ยวลองวางอีกทีนะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ ก็จะประมาณนี้เลยฮะ Super Charged Godzilla ครับ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นแสงสีฟ้าแบบข้างหลังแบบเต็มตัวนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ คือ map ผมระเบิดแน่นอนนะครับ คือแบบวางมาเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มแบบโจมตีกันแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบ add-on นี้ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นนะครับ คือแบบบอกเลยนะ คือแบบโทรศัพท์ใครไม่แรงอาจจะระเบิดได้เลยนะฮะ คือมันแบบตัวใหญ่มากๆเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้กันครับ บ๊ายบาย